แล้วพี่จะถามว่าทำไมต้องแก้รัฐธรรมนูญเขาให้มาแก้ปัญหาปากท้องประชาชน
นั่นสิทำไมต้องแก้รัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญปี 60 ไม่โอเคยังไง เดี๋ยวหาคำตอบไปด้วยกันครับ นอกจากเรื่องที่มาของรัฐธรรมนูญที่มาจากคณะรัฐประหารแล้วนะครับ เรื่องที่ถูกซ่อนอยู่และดูเจ็บปวดมากที่สุดในรัฐธรรมนูญปี 2560 นั่นก็คือการลดทอนอำนาจของประชาชนครับ เพราะจากที่รัฐธรรมนูญปี 40 กับ 50 ชาวบ้านทุกคนเคยมีอำนาจอยู่ในมือ คือถ้าประชาชนรวมตัวเข้าชื่อกันตั้งแต่ 20,000 คนหรือ 50,000 คนขึ้นไปนะครับ สามารถใช้สิทธิ์ในการถอดถอนนักการเมือง ไม่ว่าจะเป็นสส สว รัฐมนตรี รวมไปถึงประธานศาลฎีกา ประธานศาลรัฐธรรมนูญ ประธานศาลปกครองสูงสุด หรือแม้กระทั่งองค์กรอิสระนะครับ อย่างสตง กกต ถ้าหากว่าเขาทำผิดก็สามารถโดนปลดได้ด้วยพลังของประชาชนครับ แต่รัฐธรรมนูญปี 60 นะครับ กลับเอาดาบนั้นของประชาชนไปยื่นให้กับองค์กรอิสระที่ประชาชนไม่ได้เลือกมา เป็นคนจัดการกันเองนะครับ โดยใช้ชื่อเรียกว่ามาตรฐานทางจริยธรรม ที่องค์กรอิสระเขียนกันเองนะครับ แต่มีโทษรุนแรงถึงขั้นการประหารชีวิตทางการเมือง หรือการตัดสิทธิทางการเมืองตลอดชีพนั่นเองครับ หนักไปกว่านั้นอีกนะครับ คือรัฐธรรมนูญปี 60 เนี่ยเขาทำให้องค์กรอิสระพวกนี้มีอำนาจล้นฟ้าครับ คนที่แต่งตั้งพวกเขากลุ่มแรกคือสนช ที่มาจากคณะรัฐประหารนะครับ พอหมดวาระคนแต่งตั้งชุดต่อไปครับก็คือสวที่มาจากการแต่งตั้งของคสช.จำนวน 250 คน และ 200 คนถัดไปก็เกิดจากการเลือกกันเองนะครับ จนทำให้เกิดสวชุดที่สังคมขนานนามเขาว่าสวสีน้ำเงินชุดนี้นั่นเองครับ องค์กรอิสระนะครับจากที่เคยเป็นนวัตกรรมทางการเมืองล้ำสมัยสุดๆ เกิดขึ้นจากรัฐธรรมนูญปี 40 นะครับ โดยมีที่มาครั้งแรกเนี่ยมาจากตัวแทนของพรรคการเมือง นักวิชาการ และก็ตัวแทนที่เลือกมาจากสวที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชน เรื่องสิทธิสวัสดิการเราก็ถูกวางยาลงไปในรัฐธรรมนูญปี 60 เหมือนกันนะครับ เช่นของเดิมเนี่ยเขียนไว้ว่ารัฐต้องจัดให้มีการศึกษาไม่น้อยกว่า 12 ปี แต่ฉบับปี 60 เขาเปลี่ยนคำนิดเดียวนะครับ เป็นตั้งแต่ก่อนวัยเรียนจนจบการศึกษาภาคบังคับ ฟังดูดีใช่ไหมครับ แต่นักวิชาการเขาเตือนว่านี่คือการจำกัดกรอบให้แคบลงนะครับ เปลี่ยนจากสิทธิ์ที่เราต้องได้ กลายเป็นแค่หน้าที่รัฐที่จัดทำแค่ขั้นต่ำก็พอ ซ้ำร้ายนะครับ สิทธิต่างๆ เช่นสิทธิของผู้บริโภค หรือว่าสิทธิชุมชน ก็ถูกย้ายหมวดไปอยู่ในกลุ่มหน้าที่ของรัฐครับ แปลว่าจากเดิมที่เราเคยเป็นเจ้าของสิทธิ์นะครับ เราสามารถดำเนินการฟ้องร้องได้เลย แต่ว่าตอนนี้เราต้องไปขอร้องให้รัฐเขาทำให้ ถ้าเขาไม่ทำเราก็ทำอะไรเขาไม่ได้ครับ ยกตัวอย่างอย่างเรื่อง PM 2.5 หรือว่าเรื่องวัคซีนนะครับ ถ้าอย่างเดิมเนี่ยเป็นสิทธิ์ เราสามารถฟ้องรัฐได้เลยที่ปล่อยให้เราสูดดมสารพิษครับ แต่พอเป็นหน้าที่ของรัฐ เราทำได้แค่รอเขาแจกหน้ากาก เปลี่ยนจากที่เราเคยเป็นเจ้านาย กลายเป็นคนที่รอความเมตตาครับ อีกหนึ่งตัวอย่างที่บิดเบี้ยวในรัฐธรรมนูญฉบับนี้ครับคือกับดักในอนาคต รัฐธรรมนูญปี 60 นะครับบังคับให้ทุกรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งต้องเดินตามยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี วางไว้ตั้งแต่ยุคคสช.ครับโลกเปลี่ยนไปทุกวันแต่กลายเป็นว่าประเทศไทยต้องทำตามแผนที่เขียนเอาไว้เมื่อหลายปีที่แล้ว แล้วถ้าไม่ทำตามผิดกฎหมายนะครับอาจจะโดนปปช.หรือศาลรัฐธรรมนูญเล่นงานจนหลุดจากตำแหน่งได้นี่เป็นการมัดมือชกรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนอย่างแท้จริงครับนอกจากนี้รัฐธรรมนูญปี 60 นะครับยังเปิดช่องในประเทศไทยมีนายกคนนอกเป็นครั้งแรกนะครับแปลว่าเป็นใครก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นสสก็สามารถเป็นนายกได้ซึ่งแตกต่างจากรัฐธรรมนูญปี 40 กับปี 50 นะครับที่เขียนไว้ชัดเลยว่านายกรัฐมนตรีจะต้องเป็นสสเพื่อให้ยึดโยงกับสภาและประชาชนนั่นเองครับ รัฐธรรมนูญปี 60 ฉบับนี้มีที่มาไม่ปกตินะครับถูกร่างโดยคณะรัฐประหารผ่านการประชามติแบบงงๆแบบที่คนรณรงค์โหวตโนถูกจับให้ติดคุกและยังมีการพ่วงคำถามกำกวมห้อยท้ายให้อำนาจสวมีสิทธิ์โหวตเลือกนายกรัฐมนตรีได้ที่แรงที่สุดคือเขาเขียนล็อกตัวเองเอาไว้ให้การแก้ไขเกิดขึ้นได้ยากมากๆนะครับกว่าเราจะมีประชามติรอบแรกนี้ผ่านอะไรมาเยอะมากครับกุญแจดอกเดียวที่จะแก้ไขโซ่ตรวนนี้ได้คือเสียงของพวกเราผ่านการทำประชามติครับไม่ว่าคุณจะชื่นชอบรัฐบาลชุดไหนคุณจะเชียร์สีอะไรไม่ใช่เรื่องสำคัญแต่ถ้าคุณอยากได้กติกาที่แฟร์อยากได้ความเป็นเจ้านายกลับคืนมาวันที่มีการทำประชามติคือวันที่ปากกาในมือคุณมีอำนาจมากกว่ารถถังออกไปใช้สิทธิ์เถอะครับเพื่อบอกสังคมนี้ว่าใครคือเจ้าของประเทศตัวจริง